สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานเนาะค่ะพี่น้องจะขอบอกว่าเป็นอาหารอีสานค่ะก็คือคั่วโครงไก่ใส่ใบหอมใส่ใบยี่หร่าเนาะค่ะพี่น้องเป็นหยังคือเอิ้นว่าคั่วค่ะพี่น้องเพราะว่าหนูจะบ่ได้ใส่น้ำมันบ่ได้ผัดคือแบบอาหารไทยนะคะพี่น้องจะเฮ็ดแบบสไตล์อีสานค่ะใส่น้ำปลาร้าน้ำหน่อยนึงเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะส่วนผสมของหนูพริกค่ะพี่น้องก็จะมีกระเทียมหอมแดงตะไคร้เนาะค่ะผิวมะกรูดนิดนึงค่ะแล้วก็ แค่นี้นะคะพี่น้องพริกแห้งเนาะค่ะตำเข้าไปค่ะให้เอาพ่อหยาบๆหรือจะเอาละเอียดเลยก็แล้วแต่เฮาค่ะแล้วแต่มักเนาะค่ะของหนูนี่จะเอาหยาบๆเป็นผัดแบบแบบปลาๆค่ะพี่น้องแล้วก็มีใบมะกรูดมีตะไคร้ค่ะมีใบยี่หร่าแล้วก็ใบหอมค่ะอันนี้โครงไก่เลยค่ะพี่น้องบ่แม่นไก่เลยค่ะเป็นโครงเลยค่ะเน้นๆนะคะพี่น้องนะคะจะเฮ็ดแบบบ้านๆสไตล์หนูคือเก่าค่ะพี่น้องเป็นอาหารที่สามารถจับต้องได้ค่ะพี่น้องบ่แพงเกินไปแล้วก็พอกินได้เนาะค่ะ ก่อนอื่นค่ะเอาพริกที่เราโขลกไว้ค่ะ มาลวนให้หอมค่ะพี่น้อง เมนูนี้นะคะพี่น้องสำหรับคนบ้านไกลเรือนเคียงหรือว่าเป็นห้องพักคอนโดนี้หนูบ่แนะนำค่ะพี่น้องเพราะว่ามันต้องเฮ็ดแบบฉุนๆจัดๆค่อยสิแซ่บค่ะ แต่ว่าก็เบิ่งวิธีหนูไว้ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะกลับบ้านกลับช่องหรือว่ามีโอกาสสะดวกเฮ็ดเนาะค่ะ ก็สิได้เฮ็ดได้ง่ายๆมื้อนี้เนื้อเพิ่มผิวบักกูดลงไปนะคะเพิ่มความแบบว่าแซ่บซ่าขึ้นมาอีกหน่อยนึงผิวบักกูดจะหอมหอมค่ะพี่น้อง ชวนกินค่ะ คั่วให้หอมเลยค่ะ เติมน้ำลงหน่อยนึง อาหารประเภทอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องประเภทผัดประเภทอ่อมประเภทแกงค่ะแนะนำว่าให้คั่วเนาะค่ะคั่วหรือผัดบักพริกให้หอมค่ะพี่น้องมันจะมีหอมแดงกระเทียมพริกแห้งตะไคร้แล้วก็วันนี้หนูใส่ผิวมะกรูดลงไปเพื่อให้เครื่องแกงเฮาหอมเวลาเฮาสะผัดสิอ่อมสิแกงเวลาเฮาซดน้ำมันจะมีกลิ่นหอมหอยติดไปในในน้ำน้ำแกงเฮาเอาง่ายๆค่ะพี่น้อง มาค่ะถ้าเฮาเอาไก่ลงไปผัดเอาพริกลงไปใส่นะมันบ่หอมเครื่องเทศเครื่องแกงค่ะ พอข้าวผัดพริกเริ่มหอมค่ะพี่น้องใส่โครงไก่ลงไปเลยจ้า ซับให้ดีล้างทำความสะอาดให้ดีค่ะพี่น้องเป็นโครงไก่ถูกๆแต่ว่าเฮ็ดขึ้นมาราคาภัตตาคารเลยค่ะแซ่บค่ะพี่น้อง นี่ค่ะตามด้วยตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปเลยค่ะ ผู้ใดมักเผ็ดกว่านี้ใส่พริกโดดลงไปค่ะ หรือจะตำให้เผ็ดกว่านี้ก็ได้ค่ะ ให้มันเป็นแบบคล้ายๆอาหารป่ารสแซ่บซ่าเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าพวกหนูนี่กินกันหลายคนค่ะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็บ่กินเผ็ดเนาะค่ะ หนูก็เลยเลือกที่จะเอาแค่ เอาแค่พอดีเนาะค่ะ ถ้าเรามักเผ็ดก็กินบักพริกเข้าไปเอาค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดกับข้าวกินหลายคนเราสิเฮ็ดตามใจปากเราก็บ่ได้เนาะค่ะ ต้องเฮ็ดให้เผื่อแผ่ผู้อื่นกินนำได้ค่ะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าไก่สิสุกค่ะ อาหารประเภทไก่ประเภทหมูนะคะพี่น้องแนะนำว่าให้รวนจนเนื้อมันสะดุ้งไฟเบิดแล้วค่อยเติมน้ำเติมหยังลงไปค่ะ ถ้าแบบจั่งซี้เราเติมน้ำลงไปเลยนะคะ มันจะมีกลิ่นคาวค่ะ คาวของไก่เนาะค่ะ ให้มันสุกคักๆแหน่จักหน่อยหนึ่งค่อยเติมน้ำลงไปนะคะ แต่ของหนูนี่เป็นแบบว่าคั่วค่ะพี่น้อง น้ำอ๊อเจาะ เป็นน้ำอ๊อเจาะก็สิบ่ค่อยเติมน้ำหลายปานใดค่ะ นี่ค่ะ คั่วไปเรื่อยๆค่ะ ทีนี้เราก็จะเติมผงปรุงรสลงไป ขาดบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง บ่ว่าอาหารไทยอาหารอีสานหนูนี่ขาดผงปรุงรสนี่คือบ่แซ่บเลยค่ะ บอกง่ายๆคือว่าบ่มีฝีมืออะค่ะ ใส่ให้เบิดค่ะ ตามด้วยชูรสค่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ตามด้วยน้ำปลาร้าหน่อยนึง อันนี้คือความชอบส่วนตัวเด้อจ้าพี่น้องผู้ใดบ่กินน้ำปลาร้าก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะ ใส่เป็นน้ำปลาน้ำซีอิ๊วหยังได้ค่ะ มาค่ะ อันนี้คือแบบว่าหนูชอบ แล้วเป็นสไตล์อีสานค่ะ คั่วไก่นะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องให้ ให้ไก่มันสุกดีค่ะ แล้วก็หนูจะเติมน้ำตาลทรายหน่อยนึง นี่ค่ะ อันนี้ก็คือความชอบส่วนตัวคือกันค่ะ เพราะว่าบางคนเพิ่นบอกว่าประเภทใส่ปลาแดกปลาร้าใส่น้ำตาลลงไปอ่ะมันจะคาวนะคะ บางคนเพิ่นว่าจั่งซั้นแต่ว่า เอ่อมักไผมักมันค่ะแซ่บไผแซ่บมันค่ะพี่น้องก็คือนี่คือแซ่บสไตล์หนูหนูก็เลยใส่จั่งซี้ค่ะ แล้วก็หนูจะใส่ซีอิ๊วดำด้วยค่ะ ใส่สีนิดนึงค่ะให้มันชวนกิน พอเลยค่ะ แค่นี้พอเลย พี่น้องสว่าซีอิ๊วดำกับน้ำปลาร้าเข้ากันบ่เข้ากันค่ะ เพราะว่าซีอิ๊วดำนี่เฮาเฮ็ดสีซื่อๆค่ะบ่มีกลิ่นมีหยังปานใดค่ะ นี่ค่ะ เอาแค่สีพอปลาแหลมปลาแหลม เอาละค่ะ ได้ดูผัดไปเรื่อยๆให้ไก่สุกคักๆเดี๋ยวจะพามาปิดท้ายโดยใบแมงเอ่อใบยี่หร่ากับผักใบหอมค่ะ พอผัดไก่เริ่มสุกค่ะพี่น้อง เราก็จะชิมรสหน่อยนึงค่ะ เผื่อความแซ่บความนัวนะคะพี่น้อง เติมน้ำปลานิดนึงค่ะ พวกหนูกินเข้ม โอเคค่ะพี่น้อง แล้วก็ปิดท้ายด้วย ใบ หอมกับใบยี่หร่าใส่ลงไปเลย เติมน้ำลงอีกนิดนึงด้วยจ้ะ น้ำมันหน่อย ให้มันมีคุกคิกคุกคิกเป็นครัวแบบคุกคิกค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ คั่วโครงไก่ใส่ใบหอมใส่ใบยี่หร่ารับรองว่าแซ่บค่ะพี่น้องสูตรนี้วิธีนี้ค่ะ ที่สำคัญพริกแกงที่หนูโขลกแซ่บหนูบอกไปในต้นคลิปแล้วเนาะค่ะพี่น้องเอาละค่ะได้หนูมาตักใส่ถ้วยใส่ซ้ำให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะคั่วโครงไก่ใส่ใบยี่หร่าใส่ใบหอมนะคะ พี่น้องคั่วก็คือว่าบ่ใส่น้ำมันบ่ผัดคืออาหารไทยเนาะค่ะพี่น้องจะใส่น้ำปลาร้าใส่พริกแกงที่เราโขลกเองกับมือเลยค่ะพี่น้องลงไปคั่วให้หอมค่ะแล้วเอาโครงไก่ลงไปผัดค่ะพี่น้องเมนูนี้เป็นโครงไก่ล้วนๆเลยค่ะสับสินพอดีคำค่ะพี่น้องมันจะมีทั้งกระดูกอ่อนมีทั้งเนื้อทั้งหยังมันแน่ค่ะพี่น้องหนูในความชอบส่วนตัวนะหนูคิดว่าโครงไก่นี่แซ่บกว่าเนื้อไก่ล้วนๆเลยค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะผัดใหม่ๆฮ้อนๆค่ะ ใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดลงไปปรุงรสให้ถูกปากถูกใจเฮาค่ะหนูใส่น้ำปลาร้าลงไปนำค่ะพี่น้อง ปิดท้ายด้วยใบยี่หร่ากับใบหอมพี่น้องเป็นเมนูที่หนูโปรดปรานมากเลยเจริญอาหารเมนูนี้นะคะขอบอกเลยค่ะ เพราะว่า ใบยี่หร่าค่ะ มันจะเป็น ใบใหม่ที่ชวนเฮ็ดให้เจริญอาหารค่ะ กินจั่งใดก็บ่อิ่มค่ะ พี่น้องกินจั่งใดก็หิวตลอดแบบมันหยุดบ่อยู่นะคะ พี่น้องสำหรับหนูนะคะ นี่ค่ะมื้อนี้เป็นเมนูโครงไก่นะคะ พี่น้อง ล้างสับทำความสะอาดอย่างดีค่ะ อันใดมีมันเลาะถิ่มแหน่จักหน่อยนึงค่ะ พี่น้องหรือจะเอาไปเจียวก็ได้ค่ะ น้ำมันไก่เนาะค่ะ แล้วก็เอามาผัดแซ่บๆจั่งซี้ค่ะ พี่น้อง ราคาแบบถูกๆแต่ว่าเฮ็ดแล้วเป็น นี่ค่ะ มีราคาขึ้นมาทันทีค่ะ เป็นเมนูง่ายๆบ้านๆเนาะค่ะ พี่น้องมันเป็นกึ่งอาหารป่าค่ะ พี่น้องแบบเผ็ดๆแซ่บซ่าเลยค่ะเนาะค่ะ พี่น้อง เอาละจ้าขอบคุณหลายๆทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมเนาะค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทั้งสองช่องทางเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณกำลังใจหลายๆเด้อจ้ะมาค่ะ เอาถ้วย เขามาจานเขามากระติกเขามาค่ะ มากินคั่วโครงไก่ค่ะ พี่น้องคั่วโครงไก่นี่นะคะพี่น้องใส่ใบยี่หร่าใส่ใบหอมด้วยกันค่ะ แซ่บๆจ้า